สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้เมนูมีมานำเสนอนะครับ แกงส้มกุ้งนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่เครื่องแกงไปแล้วนะครับ ใส่เครื่องแกงในหม้อนะครับ นี่น้ำกำลังเดือดเลย นะครับ ส่วนผสมที่มีนะครับ แน่นอน เราแกงส้มกุ้งนะครับก็ต้องมีพระเอกของเราคือ กุ้งนะครับ กุ้งวันนี้ตัวสวยๆนะครับ ตัวใหญ่ดี นะครับ ต่อจากนั้น ส่วนที่ผมใส่นะครับวันนี้ก็ผักเขามีผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งหั่นไปเรียบร้อยแล้ว ได้มาจากตลาดนะครับ ส่วนผสมก็มีนะครับ น้ำมะนาวนะครับ วันนี้ผมใส่น้ำมะนาว นะครับ รสชาติเขาน่าจะเปรี้ยวดีนะครับ นี้เตรียมวัตถุดิบไว้ก่อนนะครับ รอเดือด นะครับ รอน้ำเดือด ตอนนี้กำลังเดือดเลยนะครับ กำลังเดือดเลย เดือดเสร็จนะครับ จังหวะนี้ผมก็เอาผักบุ้งใส่นะครับ ผมใส่ผักบุ้งก่อนนะครับ กุ้งใส่ทีหลังเพราะกุ้งจะใส่แล้วมันสุกเร็วนะ ใส่ไปเลย นะครับ ใส่ก็ทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไว้สักพักก่อนนะครับ ให้ผักเริ่มยุบตัวนะครับ ผักเริ่มจะ ใกล้ๆจะสุกนะครับ ต่อจากนั้นผมก็จะค่อยเติมกุ้งไปนะครับ จังหวะนี้คือเรารอก่อนนะครับ หน้าตาดูก็น่าทานนะครับ แน่นอนว่า พริกแกงเครื่องแกงของปักษ์ใต้นะครับ เผ็ดอยู่แล้ว ชอบทำอาหารนะครับ ดูมีความสุขดี ทานเองอร่อยนะครับทำเองอร่อยดี ไม่อยากไปซื้อนะไปซื้อมันผมคิดว่ามันไม่อร่อย มันไม่ได้รสชาติตามที่เราต้องการนะครับ รอไปก่อนนะครับผักบุ้งเราไม่ต้องแบบ ให้มันสุก ให้มันมีเยอะนะครับ ให้มันสุกเยอะ ได้จังหวะเวลานี้ก็พอแล้วนะครับ เดือดกำลังดี ผมก็เติมกุ้งไปเลยนะครับ เห็นไหมใส่แป๊บเดียวกุ้งก็ เริ่มเปลี่ยนสีละ กุ้งมันสุกเร็วนะครับ ต่อจากนั้นก็เดี๋ยวเหลือการปรุงนะครับ การปรุง ส่วนที่เหลือก็เป็นการปรุงแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราไปทานไปชิมกันเลยว่าเป็นยังไง นะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม